น้องเอิร์ธของเรา
อ่า
นะครับ
นี่ เอาละค่ะ
MSQ 03ปรเมศแก้วหลาบคณะสีภูพิงค์
คณะสีภูมิ
ไดมอนด์ไดมอนด์นักกีฬาวอลเลย์อีกคนนึงค่ะ3คนแล้วนะ
เดี๋ยวเขาจะกระโดดตบ3 เมตรหลังให้ดูนะคะ เป็นการแสดงความสามารถพิเศษ
MSQ 05ธนวัฒน์ตัวแทนจากกี
น้องเน็ตน้องเน็ต
อาจจะเขินนิดหน่อย ส่งแรงใจกันให้ด้วยนะจ๊ะ ประธานคณะสีนั่งยิ้มน้อยยิ้มใหญ่
ก็ส่งผู้ชาย3คนเลยคณะสีส้ม
ออกตัวแรงมาก
MSQ 06ธนบูรณ์บุญศรี จักกี้
เขาไหว้เหมือนเขาหาเสียงเลยนะคะ นี่
เล่นให้
MSQ 07 เนติงามคำผู้พาน
ครับ ผู้พา เออเอาแซ่
น้องนัทน้องนัทแน่
เอ้ ไป
ครูที่ปรึกษาคณะสี่เนี่ยเตรียมควักเงินกันแล้วนะ
ใช่ค่ะคุณครูคะพวงมาลัยอยู่ทางด้านโน้นจ้ะ มาแล้ว
MSQ 08เพลงกายกรใต้ลิฟคณะสีภู
ผู้
พี่
พิงเดี๋ยวครูช่วยเดี๋ยวครูช่วย เออ เริงร่าไม่ไหว
เอเนจีล้นหลาม
alert มากนี่ เชิดใส่ครูพีระดลไปที
MSQ 09 ภัคพรบางหุ่น คณะสี่ภูภา
ผู้ฟัง ส่งแรงใจแรงเชียร์ Popular Vote ซื้อพวงมาลัยกันได้นะคะ หลังจากที่เห็นโฉมหน้าผู้เข้าประกวดแล้วเนาะ
ใครจะเป็นดาวเดือนคนแรกของโรงเรียน
ใช่ค่ะ ใช่
MSQ 10 นิลดาเชื้อรอดคณะสีจิตรดา
สีแดงของเรานั่นเอง
อ่
อย่าลืม ซื้อพวงมาลัยตอนนี้พวงมาลัยยังอยู่เยอะเลย
ยังอยู่นะคะ
นะคะแล้วบอกด้วย
นางสาวทิพพรอินขำไกลกังวล
นี่ ค่อยๆลงนะคะ เออ คนข้างล่างเหมือนอยากขึ้นมาประกวดด้วย เชียร์ซะขนาดนั้น สุดยอด มองหาประธานสีไกลกังวลก่อนนะ โสนี่เขาจ้างมาโปรโมทเหรอคะ มาแล้ว ประธานคณะสีของเรา
MSQ 13วิววันวนิชคณะสีจิตรลดา
เป็นกำลังใจให้กับทุกคณะสีนะคะ
MSQ 14อรพินอุบลไพรจากคณะสีทักษี
ใจเย็นๆนะคะค่อยๆ
แปลง ฝั่งอลังการมาก
ค่อยๆงดงาม
ย้วยก็ได้เออชนซอยก็ได้
ชดช้อยไปหวาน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 
หวานไปไม่สาวเปรี้ยว
เขากินข้าวไหมคะ ขนาดครูหายใจก็น่าจะอ้วนแล้ว
เอว20เองนะ
โอ้โห เอวกับส้นรองเท้าน่าจะเท่ากันเลย
เรามาทางฝั่งควีนกันบ้าง
สุดยอด
นี่
สวัสดีค่ะ MSQ 15 เฮเลนา มาเตโก จากคณะสีผู้ พาน
และ
อยากจะบอกว่าสู้ ยอด <laughs> เลิศ ไปโพสไปโพสไปค่ะ ท้าลมหนาว นี
จวง่ ใส่ชุดท้าทายลมหนาวมาก
สุดยอด
นี่ไม่แคร์ ไม่แคร์ว่าผิวจะแตกเป็นหมูเด้ง
เอ้ย ใจเย็นๆกันนะลูก
สวัสดีค่ะ MSQ 16 ชารอตชารเต้โจรี่ คณะ
สีจิตรลดา
เอาแซ่ หมดหรือยังเอ่ยยังไม่หมด เหลืออีกสองท่านค่ะ
จิตรดายังจ้วงอยู่ นี่ เพราะกรรมการยืนตรงนั้นนี่ค่ะเขาก็เลยไปตรงนั้นเยอะ ถ้ากรรมการอยู่ตรงกลางก็ต้องยืนแค่ตรงกลางเลยค่ะ
อยากจะย้ายโต๊ะกรรมการมาข้างหน้าแล้วเกินเลยค่ะ กรรมการคอเอียง งามอย่างไทย
สวัสดีค่ะ MSQ 17สรวิทย์จันทิมา คณะสีภูพี่
มาในชุดราตรีแดง
สวย ฉันเห็นกรี๊ดทุกคณะสีเลยเนี่ยเขาอยู่คณะสีอะไรไอ้แถวข้างหน้า
แต่งตัวเป็นวนิดานะคะ หน้าเป็นอะไร
หน้าก็เป็นวนิดา คุณอนงหรือเปล่า สวยค่ะ นี่ถ้าประกวดคริสต์มาสให้เลยนะเนี่ย
เออ
ยืมชุดไปใส่งานปีใหม่หน่อยได้ไหมลูก มาแล้ว ฉันเคยเห็นเขาแต่ตีวอลเล่อะ เอ๊ะ เอ๊ะ นี่ ไม่หลุดคอนเซ็ปต์หลุด
MSQ 18 มอลลี่นาทลินีประกายดาวทักษิณ
แม่ตอนบอกชื่อคณะสีเหมือนหวด3 เมตรหลังอยู่ ค่อยๆค่ะ เลิศ อยากรู้ว่ากรรมการเขาหนักใจไหม ดูหน้าแต่เครียด มาแล้ว
นี่ ไม่พอกผิวด้วย
ธรรมชาติ
ธรรมชาติ
MSQ 19 จิน ซินดี้ อเล็กซานดรา แห่งกิ่งไกลกังวล
อ่า
เชิญไปยั่วบด โพสมาจากบ้านแล้ว
มาจากบ้านเลยส่งหน้ากระจกโพสได้เลย
โพสมาจาก ใช่นี่เดินอย่างนี้มาจากบ้านเลยนะคะ ไอ้หนูกรรมการอยู่นี่ลูก ยิ้มให้กรรมการลูก
MSQ 20 มอสซี่อนาตเซียนิโก from จากเซ
ตัดสินส่ง4ผู้เข้าประกวด
สุดยอด
อ่า
สุดยอดมากๆเลย
ครบทั้ง 20 หมายเลขแล้วค่ะครูวัน
ขอเสียงปรบมือให้กับผู้เข้าประกวดทั้ง 20 หมายเลขค่ะ เดี๋ยวกัน
ในรอบนี้
จ้ะ
ทุกคนรอแล้ว อ่ะตอนนี้เดี๋ยว คนที่เก็บพวงมาลัยเชิญด้านบนได้เลยลูก คณะกรรมการที่เก็บพวงมาลัยเชิญด้านบนได้เลย นี่ มีรอบเดียวเท่านั้นมีรอบเดียวเท่านั้น
เอาดูอยากให้ใครดูเลย ดูเลยอยากให้ใคร เดี๋ยว ใจเย็นนะคะ คุณครูซื้อพวงมาลัยหรือยังคะ เดินหน้าสักนิดนึงผู้เข้าประกวดเดินหน้าสักนิดนึง เดี๋ยวน้องๆที่จะช่วยเก็บพวงมาลัยเขาจะอยู่ทางด้านหลัง
อ่ะเดี๋ยวเราจะให้เวลา1เพลงเท่านั้นนะฮะ
เอาละค่ะ
หมด1เพลงก็คือจบนะฮะ
ค่ะ
พร้อมหรือยัง เอาคณะกรรมการที่ยังไม่ขึ้นมานะฮะ1เพลงค่ะขอ1เพลงค่ะ
เอาละค่ะเพลงหมดเพลงนี้นะ หมดเพลงนี้ก็คือจบ Popular Vote เรา
ใช่
พร้อมแล้วเริ่มเลย
มา
ไปมาค่ะ เรียกเลยอยากคล้องให้ใคร
Stars, if it feels right, and aim for my heart. If you feel like it, take me away and make it okay. I swear I'll behave. You wanted control, so we waited. I put on a show. Now I'm naked. You say I'm a kid. My ego is big. I don't give a shit. And it goes like this. Take me by the tongue and I know you. Kiss me till you're drunk and I'll show you all the moves like Jagger. I've got the moves like Jagger. I've got the moves like Jagger. I don't need to try to control you.
มาเร็วมาเร็ว เรียกได้เลย เรียกได้เลย เบอร์ไหน
Baby, it's hard. You feel like you're broken and scarred. Nothing feels right, but when you're with me, I'll make you
อุ๊ยตอนนี้เบอร์2แน่นไปเลยนะฮะ
เอาละไอ้ที่ล่วงไอ้เก็บใส่ลังเราไว้ก่อน
ใครที่ได้พวงมาลัยเยอะสุดเข้ารอบ popular รอบ3คนสุดท้ายด้วยอัตโนมัตินะคะ
ไม่รู้ของใครที่ล่วงที่พื้น เอาใส่ลังเราไว้ก่อน
เบอร์อะไรเบอร์6เบอร์6หล่นลงมาแล้วอันนั้นของเบอร์6ลูก
<laughs> บอกแล้วว่าของใครไม่รู้ที่พื้น เอาใส่เบอร์เราไว้ก่อน
เบอร์ 6หล่นมาแล้ว
อีกกี่นาทีคะเพลง
ของใครล่วงของใครล่วงหน้าเวทีของใคร
อีกแป๊บเดียว อีกแป๊บเดียว
หน้าเวทีของใครล่วง
มาแล้ว มาแล้ว ใครอยากให้เพิ่มแล้วค่ะ
You wanna know how to make me smile?
ผู้ช่วยเบอร์6สู้ๆนะ
for a night. But if I share my secret, you're gonna have to keep it. Nobody else can see this.
ไม่พอเอาคล้องคอตัวเองไว้ก่อนเลย
นี่มองดูแล้วนะเบอร์1นั้นแน่นเลยนะฮะ
เอาได้เลยค่ะ
Nobody else can see this. And it goes like this. Take me by the tongue and I know you. Kiss me till you're drunk and I'll show you all the moves like Jagger. I've got the moves like Jagger. I've got the moves
อีก10 วินาทีค่ะ รอบสุดท้ายแล้วอีก10 วินาที
9 8 7 6 5 4 3มีไหมมีไหม2 1หมดเวลาค่ะ
หมดเวลาค่ะ ขอเชิญทั้ง 18 หมายเลขนะคะ ลงข้างเวทีเลย เดี๋ยวเราจะมอบเวทีนี้ให้กับ
สุดท้ายนะคะของ ควีนโอ้โห โอ้โห เดี๋ยวคอยดูคุณหัว
ทีมนวมินทราชูทิศมัชฌิม ได้แก่ MSQ MSQ
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว ตั้งแต่ขบวน เต้น cover dance ที่เหลือ To be number one idol อีกหนึ่งอัน ถ่ายภาพสักหนึ่งภาพนะคะ ในโอกาสนี้ขออนุญาตเรียนเชิญท่านรองผู้อำนวยการค่ะท่านรองวุฒิการนินบัวท่านรองดรเนตรสมโรงท่านรองจตุพัฒน์ยอดประเสริฐร่วมถ่ายภาพทางด้านบนค่ะ เดี๋ยวขยับสักนิดนึงนะคะ ไปค่ะ มองกล้องค่ะ
สวยงามจริงๆ วันนี้ก็ได้
ต่อไปต้องเอามือไพล่หลังเลยเนี่ย
อีกหนึ่งหลายตำแหน่งแล้วนะคะว่าที่ผู้บริหารปฏิบัติหน้าที่เป็นตัวสำคัญให้กับโรงเรียน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะในคอนเซ็ปต์อะไรนะเด็กคิด
เด็กคิดเด็กทำเด็กทำผู้ใหญ่เห็น
ค่ะ ใช่ค่ะขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการท่านรองผู้อำนวยการเป็นอย่างสูงค่ะ
แต่เขาตอบคำถามเอง
สุดยอดเลยนี่รางวัลแรกนะ เอาละค่ะขอรูปหนึ่งเดี๋ยวขอรูปหนึ่ง สักครู่นะคะเดี๋ยวขอเช็คสักนิดหนึ่ง
ขออภัยครูนพวรรณนะครับเวทีกลางนะครับ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ถึงนักเรียนนะครับที่มีคูปองนะครับที่คุณครูที่ปรึกษาแจกให้นะครับ